สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมี Bey Battle กันนะฮะ อย่างที่ผมสัญญาไว้ว่าเดี๋ยวจะทำ Bey Battle ของ Ultimate Valkyrie ให้นะครับ ก็คลิปนี้ก็จะทำให้เลยนะฮะอ่าผมไปแก้ตัว combo ของเบทุกตัวมาแล้วนะครับ จากที่อ่าพี่ทั้งสองคนที่ผมได้ไปเจอที่ไอคอนสยาม ที่มันมีงานแข่งที่ผ่านมาเนี่ยเขาแนะนำว่าให้เล่นเป็น low mode ให้หมดทุกตัวเลยนะฮะ ก็ตอนแรกก็ผมไม่ค่อยอย่างที่บอกผมไม่ชอบ low mode เว้ยแต่ก็ก็อ่าถ้ามันเล่นแล้วมันรู้สึกว่าดีกว่าก็เดี๋ยวเล่นเป็น low mode ก็ได้อะไรอย่างงี้นะก็คืออ่าผมเปลี่ยนเป็น low mode หมดทุกตัวเลยนะฮะนี่ <laughs> combo ก็เปลี่ยนบางตัวนะครับเออยกเว้นตัวนี้นะตัวนี้ตัวนี้มันทำอ่า high mode ไม่ได้เพราะเอ้ยตัวนี้มันทำ low mode ไม่ได้เพราะฉะนั้นมันจะเป็น high mode ไปตลอดตลอดกาลนะครับนี่อ่าตรงนั้นก็เป็น low mode หมดทุกตัวแล้วนะฮะนี่ฮะส่วนใหญ่เขาบอกว่าพี่เขาบอกว่าให้ให้ใช้เหล็กเอ่อกิกิก้าใช่ไหมเหล็กอันเนี้ย เหล็กกิก้าก็จะดีมากๆนะครับอ่า นี่ เป็น high เป็น low mode มาแล้วแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่า พี่เขาบอกว่าห้ามเล่น full มันจะกระจอกมากเว้ยคือคือห้ามห้ามใช้ชิ้นนี้นะฮะ ชิ้นนี้ตัดนี้โยนทิ้งได้เลย <laughs> ใช้ไม่ได้ครับชิ้นนี้ใช้กับตัวนี้ไม่ได้นะฮะมันจะ ห่วยแตกนะครับเพราะเห็นพี่เขาว่ามาอย่างนี้ผมก็เลยเอามันออกไปแล้วแล้วก็ใช้แบบตามที่พี่เขาอ่าเขาแก้มาให้นะฮะนี่ก็ก็รู้สึกจะเก่งแล้วนะครับเป็น low mode นะฮะ low mode หมดเลย <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดีกว่านะครับไป Valkyrie นะเราใช้ Valkyrie นะครับแล้วก็อ่า ตัว driver เนี่ยผมเปลี่ยนเว้ยเป็นอันนี้แทนเพราะว่าในอนิเมะเนี่ยมันใช้อันนี้เว้ยมันไม่ได้ใช้ variable นะมันใช้เป็นอันนี้นะเว้ยในอนิเมะผมเห็นอยู่นะแล้วแม่งแบบเป็นการมันมันให้ variable มาเฉยเลย <laughs> อ่ะก็คือ driver จริงๆของ Ultimate Valkyrie อ่ะคืออันนี้ไม่ใช่ variable นะคืออันนี้เออ three two one go shoot เฮ้ยแพ้สปีดแกนว่ะ three two one go shoot แพ้แล้วนะล็อก แพ้แล้วนะล็อกโอ้โหเอาว่ะต่อไปเป็นราฟาเอลนะครับ โอ้ยเอาวะ สู้สู้ Valkyrie สู้มัน
สู้ Valkyrie สู้มัน
โอ้ย Valkyrie โอ้ย Valkyrie burst Valkyrie burst ว่ะ oh my god oh my god เชี่ย เฮ้ย Valkyrie มันเก่งนะเว้ยเก่งนะเว้ย ผมเล่นหลายๆรอบไปนะมันเก่งนะเว้ยเชี่ย burst เฉยเลยนี่ครั้งแรกเลยเนี่ย Valkyrie ไม่เคย burst มาก่อนนะร่างนี้ oh my god oh my god what the fuck อะไรวะเนี่ย เฮ้ยแพ้บาเลียนวะ เฮ้ยเอาวะ สู้มัน Valkyrie สู้มันไม่ ไม่ Valkyrie แพ้อีกแล้ว หรือผมไม่ควร ไม่ควรใช้อันนี้วะ ผมไม่ควรใช้อันนี้ปะ ถ้าใช้ Ultimate Reboot แม่งไม่ผมว่าไม่น่ารอดอะลองเปลี่ยนไหมลองเปลี่ยนไหม อุ้ยเอาวะ มันแพ้ปั๊มนี่อยู่แล้วเพราะมันดูดแรงอ่ะเฮ้ยเสมอเฉยโอ้ my god เสมอเฉยเลย หรือว่าผมไม่ควรใช้ driver นี้จริงๆวะ เฮ้ยผมอยากลองใหม่อ่ะเนี่ย ผมเปลี่ยน driver ผมอยากลองใหม่กับบางตัวขอลองกับสปีแกนใหม่ เอาหน่อย Valkyrie สู้มันหน่อย Valkyrie สอยมันเลย สอยมันเออเออ ที่ทำไมมันติดข้างบนมันขึ้นไปติดข้างบนวะ โอ้ยโอ้ยเอาวะเอาวะเอาวะได้อยู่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 เอาเอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่เอา ข้ามมันเลยซัดซัดมันซัดมัน โอ้อือหือโอ้ได้อยู่แสดงว่าแสดงว่าเปลี่ยน driver แล้วโอเคขึ้นเพราะ driver นั้นไม่ไม่ work ใช่ไหมไม่ work เออ ขอขอล้างล้างตาหน่อยล้างตาหน่อย เฮ้ยเอาวะ เฮ้ยเอาวะ เอ้ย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 โอ้
เอ้ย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 โอ้โห
โหย burst เหมือนเดิมอ่ะ burst เหมือนเดิมเลย oh my god มันไม่ใช่แดดเว้ยอันเนี้ย เสียดายว่ะคือแดดสีน้ำเงินมันไม่มีไงมันมีแต่สีดำซึ่งผมผมไม่อยากใช้ไงเชี่ย เชี่ย เฮ้ยราฟาเอลไม่เป็นไรเลยอะ ราฟาเอลไม่เป็นไรเลยเว้ย โอ้โหเอาว่ะราฟาเอลแม่งของจริงว่ะชิบหายแล้วกูโอเคตัวต่อไปนะขอเป็น อ่าฟินิกก่อนแล้วกัน เฮ้ยเดี๋ยวฟินิกตัวนี้จะออกนี่ในอนิเมะใช่ไหมคนใช้แม่งโคตรเหี้ยคนใช้แม่งหน้าตาโคตรเหี้ย กูไม่อยากจะพูดอย่างนี้แต่แบบไม่ไหวจริงว่ะหน้าแม่งเหมือนติดยาอีกแล้วแบบแม่งเหมือนคนติดยา <laughs> เอาไฟกูคืนมาเหอะไฟกูหาย เอออย่างนี้ดิวะ สู้หน่อยสู้หน่อยเอออย่างนี้ดิ มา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  เอ้ยเออโอ้โหไม่โดนไม่โดนโอ้โหหลบหลบได้หลบได้เอ้ยเอาวะอุ้ยเอาวะ มันโดนทีนิดนิดนะ ไม่โดนเว้ยเออเออ เออเออฟินิกสอยมาเลยฟินิกเออเออนี่กูไปเชียร์ฟินิกแทนละเออหืมไงล่ะไงล่ะฟินิกต้องแบบไอ้นี่ต้องหลุดออกมานะอืมโอเคฮะ ต้องสุดท้าย คู่ในตำนาน <laughs> ผมโคตรชอบเลย <laughs> มามามาผมว่าผมชอบคู่นี้มากกว่าคู่ชูอีกอะ คู่ชูผมไม่ค่อยผมเฉยๆว่ะ แต่ก็แบบคู่แข่งแบบคู่หลักนะก็เป็นคู่ชูมากกว่าโอเคมา three two one go โคตร โอ้โหเอาว่ะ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 ได้ยังได้อีกตาหนึ่งได้อีกตาหนึ่ง โคตร เอ้ยเอาว่ะไป โอ้ยเสมอว่ะเชี่ยอีกตาหนึ่งอีกตาหนึ่งเฮ้ยชอบชอบติดใจติดใจ โคตร โอ้โหเรียบร้อย วอลคิรี่ burst เรียบร้อยครับผม ใครไปสู้ลองกิรุสได้ฮะโอ้โหลองกิรุสไม่เป็นเลยเลยไม่ไม่มีแม้แต่แกลกเดียวไงล่ะโคตรเอาอ้อผมลืมบอกว่า ลองกินุส ถ้าจะเล่นร่างนี้นะ ร่างนี้นะให้เปลี่ยน driver เป็น Dash ที่ไม่ใช่ metal น่ะเพราะว่าพี่เขาบอกว่า Dash แข็งกว่า Dash จะจะแข็งกว่า metal เว้ยเพราะว่าข้างในมันเป็นมันเป็นเหล็กสีทองอ่ะเออ เออผมก็เห็นเห็นพี่เขาบอกมาอย่างนี้ผมก็โอเคครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนแน่นอนครับผมเปลี่ยนแล้วเนี่ยพี่ ผมเปลี่ยนละ <laughs> ใช้อันนี้เลย นะฮะส่วน Valkyrie ผมคิดว่า น่าจะต้องปรับอะไรอีกหลายๆอย่างนะผมขอไปคิดก่อนแล้วกันว่าใช้มันจะใช้อะไรดีนะ แต่ก็ Ultimate Reboot ผมว่าใช้ได้ ผมว่า work นะ แต่ก็ถ้ามันเป็น Dash จะดีกว่านี้มากเลย <laughs> ถ้าสีนี้เป็น Dash จะดีกว่านี้มากนี่คือพูดอย่างนี้ดีกว่า มันไม่สีพวกผมมีสีดำเว้ยผมไม่ได้ใช้ไงแบบ มันสีไม่เข้าสีไม่สวยไม่อยากใช้เว้ยอะไรอย่างนี้อะไรอย่างนี้นะฮะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Ultimate Valkyrie นะฮะใครที่อยากดูก็ทำให้แล้วนะครับก็เดี๋ยวจะทำให้อีกคลิปหนึ่งเป็น Valkyrie สู้กับอ่าสปีแกนนะฮะเป็นเป็นคู่นี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำแยกให้อีกคลิปหนึ่งนะแน่นอนครับไม่ผมสัญญาว่าผมจะไม่เบี้ยวละโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย